กว่า เก้าสิบห้า ปี ที่วิทยาลัยสารพัดช่างสี่พระยา ได้จัดการเรียนการสอนด้านวิชาชีพมาอย่างต่อเนื่อง นับแต่เริ่มก่อตั้งจนถึงปัจจุบัน ซึ่งมีการสอนที่สนองต่อแนวปรัชญาที่ว่าการศึกษาเพื่ออาชีพพัฒนาสังคมและตนเอง ปัจจุบันวิทยาลัยสารพัดช่างสี่พระยาเปิดสอนสามสาขาดังนี้ วิทยาลัยสารพัดช่างสี่พระยาวัดแก้วแจ่มฟ้า ตั้งอยู่ในบริเวณวัดแก้วแจ่มฟ้าถนนสี่พระยาเขตบางรัก วิทยาลัยสารพัดช่างสี่พระยาสาขาชุมชนบ่อนไก่ตั้งอยู่ที่ถนนพระรามสี่เขตปทุมวัน และวิทยาลัยสารพัดช่างสี่พระยาสาขาเอี่ยมละออตั้งอยู่ที่ซอยวานิชสองติดกับกรมเจ้าท่าตลาดน้อยเขตสัมพันธวงศ์ จากทำเลที่ตั้งทั้งสามสาขาทำให้วิทยาลัยสามารถดำเนินการเพื่อพัฒนาและเสริมสร้างโอกาสให้กับประชาชนด้านวิชาชีพ โดยเน้นการมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีการศึกษาที่ได้มาตรฐานเพื่อได้รับการบริการศึกษาอย่างทั่วถึงและเสมอภาค ปัจจุบันวิทยาลัยเปิดทำการสอนหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น สิบห้าถึงสองร้อยยี่สิบห้า ชั่วโมง มีสาขาวิชาชีพรองรับหลากหลายให้ผู้สนใจได้เลือกเรียนตามความชอบและความถนัด อีกทั้งยังเป็นการเรียนเพื่อรองรับการสร้างอาชีพให้กับตนเองอีกด้วย โดยสาขาวิชาที่เปิดสอนแบ่งเป็นประเภทดังนี้ ประเภทวิชาช่างอุตสาหกรรม หนึ่ง วิชาช่างเครื่องยนต์ สอง วิชาช่างเชื่อมโลหะประกอบอลูมิเนียม สาม วิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ซ่อมคอมพิวเตอร์ สี่ วิชาช่างไฟฟ้า ห้า วิชาช่างเครื่องทำความเย็น ประเภทวิชาคหกรรม หนึ่ง วิชาช่างเสื้อชายจากอุตสาหกรรม สอง วิชาช่างเสื้อสตรี สาม วิชาช่างเสริมสวยตัดผมชาย สี่ วิชาอาหารขนม ประเภทวิชาพาณิชยกรรม หนึ่ง วิชาบัญชี สอง วิชาพิมพ์ดีด สาม วิชาคอมพิวเตอร์ สี่ วิชาภาษาอังกฤษ ประเภทวิชาศิลปหัตถกรรม หนึ่ง วิชาช่างเครื่องหนัง สอง วิชาศิลปะประดิษฐ์ สาม วิชาช่างภาพ สี่ วิชาเขียนแบบและศิลปะโฆษณา ห้า วิชาดนตรีสากล วิทยาลัยสารพัดช่างสี่พระยา เป็นวิทยาลัยที่ก่อตั้งมานาน เสมือนเป็นวิทยาลัยสารพัดช่างแห่งแรก แต่ก็ยังคงมุ่งมั่นพัฒนามาตรฐานการศึกษาให้มีคุณภาพ และเป็นไปตามความต้องการของสังคมและสถานประกอบการ อีกทั้งยังนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีต่างๆมาใช้ในการสอน เพื่อให้ผู้เรียนได้มีความรู้ความสามารถ ตามปรัชญาของวิทยาลัยที่ว่า การศึกษาเพื่ออาชีพ พัฒนาสังคมและตนเอง